ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับนานัทนะครับ ก็วันนี้นะครับเปิดบ่อนะครับผม ก็ บ่อใหญ่นะครับ นี่ลงปลาสองร้อยกิโลนะครับผมก็ วันนี้ติดตามรับชมครับเดี๋ยวนานัทจะพาไปชม ปลานะครับผม ก็ ติดตามรับชมครับผม นะครับผม ติดตามชมนะครับ
คนคุยใหญ่ครับ
<laughs> ก็ ไปชมบรรยากาศนะครับผมวันนี้ มีทั้งหมดยี่สิบกว่าท่านนะครับก็ ยัง ลงเบ็ดเจ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับผมอีกสิบนาทีนะครับ นี่เป็นปลาไซโบสวัสดีครับสวัสดีปลานะครับผม
วันนี้มาสู้ด้วย
สุดยอดเลยครับผม
จะได้สักตัวไหมเนี่ย
<laughs> หมานครับหมานหมาน นปอกนะครับสวัสดีนปอกนะครับผม เดี๋ยว ลงเบ็ดเดี๋ยวนะนัทพามาชมอีกหนึ่งรอบนะครับ พี่นานะกำลังทยอยมาแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับผมก็ ติดตามรับชมนะครับ อาโบโบพาไปชมอาจารย์ตุ้ยนะครับ ก็เพิ่งเริ่มลงเบ็ดนะครับสักพักหนึ่ง อาจารย์ถ่ายรูปหน่อยนะครับ นี่ครับมาดูไส้ปลากันนะครับผม นี่ครับ หนึ่ง โบโบรอดยากนะครับ ไปผมนาเที่ยงนะครับ ชมนาเที่ยง
อ้าวถ่ายจังหวะอะไรไหม เสือกเอาหางปัดวะนี่ไหม
อีโบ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 นะโบโบ
เตี้ยโอ้ยปล่อยให้มันเด่นโดน
พี่สายนะพี่สาย
มันบ่ได้ออกแบบว่าคือจังบาลานเด้
พี่สายได้กี่แต้มแล้วครับนี่
หนึ่งแต้มแล้วครับผม
แต้มแล้วนะครับ ไปอีกแล้ว
มันกินตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้วครับ
นี่ครับ ครับมาชมนาเที่ยงนะครับ
ไม่รู้อะไรเลย ยิกเดียวเนี่ยเอาเลยดิอ้วน
คอเดียวนะครับใส่เลย
คือคือจังหวะมันนวงนวงเนี่ยคันมันตอกกันเห็น จังหวะมันตอกตึกลงน่ะวัดเลย
จานตุ้ย เยีย เอฟ ซี จ็อบนะครับเอาแล้วโบโบนะครับ เต็มปาก
ปลาแม่งเกียงมุนว่าหันว่ามัน
ฮะ
ตกไปแม่งเกียงมุนหมดว่ะ
นี่ครับ สวยเลย อาจารย์ออสส่งมือปืนมานะวันนี้
โอ้ใส่ปาก
ตัวใหญ่ไซโบนะครับ จ็อบนะครับ ครับหนึ่งสองอีกท้องนี่ครับ ใส่สวยๆเลย กูนะครับ
นี่ผ้า
เที่ยงนะครับนะเที่ยง เที่ยง เที่ยงเอาเอาเอาเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับ เอาเอาเอาเลยโอ้โห
ไปชื่อย่ามไหน
นะครับ
ไม่ถนัดนะมันนะ
บอกกันสับเอา
มาเกี่ยวผมนะผมสับนะผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ
นี่ครับ เอฟ ซี Job นะครับทางนู้น
โอ้ยไปอีนี้ไป ไปอีนี้ไป
เริ่มเริ่มเข้าแล้วนะฝั่งนี้
โอ้ย คือขัดป่ายากแท้
เอาซะเอาให้สบายใจซะ
ได้กินเหยื่อแล้วปลา
คือขัดป่ายากแท้
อัดเลยอัดเลย
เขาจะว่าหอดที่ขี่
เอ้ย ปลาแรงอยู่นะครับปลาแรงอยู่ เที่ยงนะครับ
หักแม่
เกาะคางเกี่ยวคาง อ๋อโบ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 
โอ้โหรุ่นทำลายเอกสารกันเนี่ย
<laughs> เอฟ ซี จ็อบนะครับ เอาเลยครับพี่สายนะพี่สาย
ของบ่อบนบนอะไรพึมพำพึมพำอยู่นั่น
<laughs> จมอยู่คนเดียวปะ บ่นอยู่พึ่มพำพึ่มพำคนเดียว นี่นะครับ เออ โบโบรอดยาก สวยๆเลย
งานจริงเลย
ว่าศูนย์จุดหาเบิ่งงัดป่าเนี่ย
เอา เดี๋ยวเบิ่งนะครับนี่ว่าแมนแมนหรือบ่แมนนี่
ข่าวกระชังแล้ว นะครับมาเที่ยงนะครับมาเที่ยงเอาไม่เอา
เที่ยงไม่เอาแล้วเที่ยงใจเย็น
มาเที่ยงเอาไม่เอา
เอาบ่เอา
เอาเอา เอาแล้วเอาได้แล้วนะจ๊ะมาเที่ยง
วัดแม่ อีซาโพด
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อย ครับ
นี่จอด
ฮัดเล่นฮัดเล่นไม่ไหม
มาเที่ยงเอา
เป็นยังเลย
<laughs> มานั่งร้อนกัน
สไตล์จีนไหม
สไตล์จีน
ฮะฮะ
ประยุทธ์ประยุทธ์มาทางนี้แล้วประยุทธ์ <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับป๋ามีอาการยังลงไปเมื่อกี้
นะครับ ยังครับยังไม่มีอาการเลยครับ ยังแข็งอยู่
สายคิงเท่าไหร่
จ็อบนะครับจ็อบ จานตุ้ย
Like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
Like a Hellcat.